สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการอธิบายใบงานนะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่นาฬิกาจับเวลานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูทางซ้ายมือก่อนนะคะ แล้วก็หาคู่ของเขาอ่านมาดูตัวอย่างของกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ห้าจุดสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือห้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ เราก็มาหาทางขวาว่าอันไหนคือห้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ แล้วก็ทำการขีดเส้นได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกใบงานหนึ่ง ส่วนใบงานนี้นะคะก็จะคล้ายๆกันก็คือเราจะต้องจับคู่เวลาที่เป็นเวลาเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้จะเป็นคำภาษาไทยใช่ไหมคะ มีตัวเลขแล้วมาจับคู่ภาษาไทย แต่ว่าอันนี้จะมีตัวเลขมาให้แล้วก็มาจับนาฬิกาที่เป็นเรือนให้ถูกต้องอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งจุดยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ หรือเราอ่านว่าอันนี้อะไรคะหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีอ่ะนักเรียนก็ไปดูว่าหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็ดูง่ายๆนะคะ เลขแรกคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวแรกคือนาฬิกา นักเรียนจะต้องดูที่เข็มสั้น เข็มสั้นของเราจะต้องอยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ ส่วนตัวข้างหลังคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นี้บอกนาที นาทีคือเข็มยาว เข็มยาวของเราต้องอยู่ที่เลขห้า อ่ะนักเรียนดูสิเรือนนาฬิกาอันไหนที่เข็มสั้นอยู่ที่เลขหนึ่งแล้วเข็มยาวอยู่ที่เลขห้าค่ะ เรือนที่สามใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการขีดเส้นได้เลยนะคะ ก็ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ดูที่นักเรียนหากมีข้อสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ